สดมาแล้วครับ
ไลฟ์สดเหรอ
สาย จะบอกว่าสายสายขี้เกียจทำคลิปไลฟ์สด สวัสดีค่ะแม่ขวัญจ้ะ มาเก็บบักสตรอเบอรี่กันเดี๋ยวให้เบิ้งบักสตรอเบอรี่จ้ะ หมวกส้มนั้นหมวงค่ะน่ารักน่ารักมาพร้อม กระเป๋าหมูเด้ง มีเพื่อนจอยเก็บแล้วลูกขาวๆก็ไม่เอาก็ได้นั่นน่ะนะ
มีแต่ลูกขาวๆไง
ได้หมวกพิเศษมาด้วยนู้นป้านกค่ะมาครบทีม
สวัสดีค่ะ
ครบทีมครบทีมจ้ะไป ไปส่องบักสตรอเบอรี่กัน ใช่ล่ะโอ้ย สวยมันหวานมากเลยนะ ชิมแล้วใช่ไหม ชิมแล้ว
เป็นสามได้
กินแล้ว
ใช้สิทธิ์เต็มที่
ใช้สิทธิ์เต็มที่เขาบอก เออลูกลูกมันแน่นมันแข็งดีเนาะ ลูกใหญ่หวานหวานน้อย นั่นลิงน้อยมาแล้ว ไม่ต้องนะโลเก้าสิบหาซื้อกินแถวนั้นเอานะ ไม่หิ้วไปฝาก
แปดสิบ
เก็บเองแปดสิบใช่ไหม
แปดสิบเห็นก็เขียนอยู่
เห็นบอกแปดสิบกับเก้าสิบเหรอ
แปดสิบมั้ง
อืม
ไม่เขียนที่ป้ายตะกี้เนี่ยที่ความรู้สึกเนี่ย
อืม
ไม่แปดสิบก็เก้าสิบนั่นแหละค่ะ
<laughs> ไม่ต่างไง
ไม่ห่างไปจากนี้
ไม่ต่างไงไม่แปดสิบก็เก้าสิบไงตามนั่น
อยากจะนอนที่นอนเจ็บติดอยู่ตรงนี้แหละไงไม่ไปไหนละ
อืม ใช่ไหมเอ้ยฝั่งโน้นเป็นพวงอยู่ฝั่งนกอะ เยอะเยอะ
ฝั่งนี้ไม่ค่อยมี เนี่ยฝั่งนี้เยอะ
เออ ฝั่งใบเยอะๆนี่ลูกไม่ค่อยเยอะ
อืม
อืม
ลองไปกิน กินสักกิโลก่อนนะ
ถูก พวกนี้ ข้าวยังไม่กินเดี๋ยวไปพากันกินสักกิโลจ้ะ อืม
ถูกไป
เปิดมากระดกอยู่นะ เออมันหวาน แบบลูก ลูกเนี้ยลูกลูกว่าฉันได้เที่ยหลายก็หวานนะทุกคน อืม อืม สวัสดีค่ะคุณยุพา มามา เดี๋ยวเก็บไปฝากนะ แค่สองกล่องนะไปทิ้งไว้ที่บ้านน้องหน่อยนะคะ เอาค่อยก็ได้ ก็แม่นเด้ ยิงน้อย เก็บไปฝากสองกล่องนะคะ เอาไปทิ้งเอาไปไว้บ้านน้องหน่อยนะคะ อยากกินไปบ้านน้องหน่อยนะเก็บไปฝากนะ สาวๆนะ แม่ เดี๋ยวดกเติบอยู่นะทุกคน นกเต็มเลยใช่ไหม อลัง
แต่ลูกมันไม่ค่อยสวยอ่ะ
เออแต่แต่หวานดีนะ อุ้ยตรงนี้ทุกคน หามองตั้งกล้องอยู่ มาค่ะ พี่ คุณ เห็นไหม เนี่ยทุกคน เป็นพวงอยู่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยว เด็ดไม่เบิ่งยังจะ เป็นพวง นี่สองพวงนี่ สองพวงนี่สุกหมดนะ โอ้โหดู โอ้ โอ้จอย สวยมากสวยมากพวงนี้ สวยมากค่ะสองพวงนะสองพวง เห็นไหม อีกจุ่มหนึ่งนะ โอ้ย ดีลูกไม่นิ่มเท่าไหร่นะทุกคน ลูกไม่ค่อยนิ่มนะแต่สวยสวย
พันนี้หวานดีเหมือนกันเนาะ
เออหวานแม่พันธุ์นี้แม่
เออเนื้อแน่นด้วย
เออเนื้อแน่นใช่ใช่อันนั้นที่ดีมากคือหวานแล้วเนื้อแน่นนะทุกคน คือหน่วยมันบเละนะ แล้วเหรอ
เอาเป็นตะกร้านี้เลย สองอัน แค่สองอันเลยเหรอ
จะเอามาแค่สองเหรอ
ไม่เลิศด่ะนั่นเลยอินเตอร์เลิศ
ไม่เหี่ย
สองกล่อง
หวานหวาน ในกล่องเดียวไม่ค่อยเห็นอย่างละ จอยกับป้านก
เจอไหมคะ
เยอะอยู่เนาะหมวง
โอ้ของแม่ขวัญได้มาเป็นพวงเลยตรงนั้น
อืม ไหวไหม จอยบอกจอยพอแล้วงั้น
เออ
อืม
โอ้
โอ้ใหญ่มาก
I den här som flaggan ligger. I den där flaggan ligger.
Finns inga exakt helt mörka.
Mm.
อะไรไหนบอกไปฝากสองคน ฮะไปฝากเขาตัวเองไม่เอาเหรอ
ดีไม่ดีเขาไม่ไปฝากเขาเลยกินเลย
<laughs> ใช่ไหม มากินสตรอเบอรี่กันนะไม่ใช่มากิน
ดีไม่ดีก็ไม่ฝากใครเลย
โอ้ทิพย์ อืมเป็น มีความใหญ่ความสวย มาเก็บนี่จะให้ดีก็คือต้องสามารถนั่งยองๆได้นะทุกคน แต่ฝรั่งนี่นั่งบ่ค่อยได้นะแม่ขวัญว่า
เอาที่เหลือไว้กับเราก็ได้ เราเอาสองกล่องก็พอ
โอ้โห อิ่มแล้วเหรอ ฮะจอยอิ่มแล้วเหรอ ไม่เก็บนะอิ่ม โอ้ ใหญ่มากลูกนี้ใหญ่มาก ต้องกิน ใหญ่มาก อืม หวานนะทุกคน
Backa, backa du lite.
ดู
ไม่ค่อยมีลูกอ่ะ จะลุกลบป่ะ อืม นั่นป่ะ
ใบมันงามโพด ใบมันงามโพดลูกมันก็เลยบ่ปานไหนนะทุกคน เดี๋ยวก็ได้อยู่
Mm, det blir lite blöt. Alltså Benjamin.
ข้างหลังนี่ก็บอก ลูกน้อยนะ เก็บต้นให้แดงๆมัน
Benjamin, du får plocka bär sådär. Mm. Mm.
เดี๋ยวไปเอาธงมา
หืม
เดี๋ยวไปเอาธงมาปัก
เออมันต้องเอาธงมาปัก
Ja då.
นี่หน้าตาแปลกๆ แม่ตูดยังขาวๆอยู่นะบางที
Så, nu får ni faktiskt gå tillbaka till flaggan härifrån så att ni får med er det där så att ni inte.
เราเหลืออันนี้ก็เสร็จแล้ว
Förra tiden. Hörde du vad jag sa? Vi måste gå tillbaka härifrån med flaggan ni plockar nu så att inte.
ปานกก็พอแล้ว
ใกล้แล้ว ยังอีกอันนึง
เนาะอีก อีกกล่องกระดาษหนึ่ง
หันพอยังอ่ะ
ย่างย่างอีกหน่อย
แถวนี้มันไม่ค่อยมีแล้วอ่ะ
Nej, inte den. Inte den. Nej.
อีเฮียดิโมล่านะ อันเน็ตเวียโพเฮียดิโมล่า สวัสดีค่ะคุณจันรุ่ง น้องหน่อย ไม่ฝากซื้อเดี๋ยวไปฝากนะหน่อย ก็ <coughs> สวัสดีค่ะคุณจุธามาศ สวัสดีทุกคนสวัสดีทุกคน มาเก็บเองได้อารมณ์หน่อยเอ้ย อืม อืม หวานเนาะ อืม แบ่งกันก็พากิน ก็เอาหลักมาปักก็ได้นะ ของผมพอยัง คือโลน
ไปสุดสุดเลยไหม
หืม
ไปสุดเลยเหรอ
ไม่สุดถึงแค่นี้ก็ได้แต่ว่าสุดมันก็ไม่มีแล้วแหละ ไม่เห็นลูกเลย
แถวนี้ไม่ค่อยมี
ไม่ค่อยมีจริง
มีแต่ใบ แต่ก็ไม่มีแล้ว
อืม เหมือนคนมาปืดแล้วด้วยไง ถ้ามันสุดนี่ต้องเอาหลักไปคืนเขาหรือเปล่า อืม สวยมั่งไม่สวยมั่งนะทุกคน
นกจะเก็บทางกลับแล้วใช่ไหมจะได้ปักเลย เดี๋ยวนกจะเก็บทางกลับแล้วเนาะ
ถูก อันเนต vi är på Hedemora นะ โอเค วันนี้แค่นี้ก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย แล้วก็ขอให้กินข้าวแซ่บนอนหลับสำบายดีสุขุสุขคนจ้ะ บ๊ายบาย พอกันไหมค่ะ